สิบ อันดับ สวัสดีชาวเดอะสกาทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับรายการใหม่เอี่ยมอ่องนะครับ รายการ สิบ อันดับนะครับ เป็นรายการที่รวบรวม สิบ สุดยอดเรื่องราวในแขนงต่างๆนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆ จะชอบเรื่องราวในแขนงใดนะครับ อยากให้ผมเบลลีลิสมารวบรวม ก็สามารถพิมพ์แฮชแท็กได้ พิมพ์คำว่า สิบ อันดับนะครับ และตามด้วยเรื่องราวในแขนงต่างๆครับ อันไหนเด็ด อันไหนโดนใจนะครับ ผมเบลลีลิสเนี่ยนะครับ จะไปรวบรวมมาให้เพื่อนๆเสพกันที่หน้าจอเลยครับ สิบ อันดับใน อี พี แรกนี้นะครับ เราจะหยิบเรื่องที่ใกล้ตัวและทุกคนชอบมากที่สุด นั่นก็คือเรื่องวิดีโอเกมครับ และวันนี้ครับเราจะรวบรวม สิบ สุดยอดเกมฮิตในตำนานครับ เพื่อนๆเคยเล่นบ้างหรือเปล่า อันดับที่ สิบ นะครับ เกม Harvest Moon Back to the Nature ครับ ซึ่งรูปแบบการเล่นครับ เราได้รับบทเป็นพ่อหนุ่มหน้ากลมรีดนมวัว หน้าที่ของเกมก็มีไม่กี่อย่างครับ ปลูกผักเลี้ยงสัตว์เอาของไปขาย นอกจากนั้นแล้วเรายังต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนในหมู่บ้าน มีสาวให้จีบถึง ห้า คนด้วยกันนะครับทำให้ Harvest Moon Back to the Nature เนี่ยเป็นหนึ่งในภาคที่ประสบความสำเร็จสูงที่สุด และมีความนิยมมากที่สุดของ Harvest Moon ด้วยครับ อันดับที่ เก้า นะครับ ย้อนไปในวันที่ Apple ยังไม่เกิด Samsung ยังไม่โผล่มานะครับ ในยุคนั้นเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จัก Nokia สามสามหนึ่งศูนย์ ครับ และเกมที่ฝังมากับเครื่อง Nokia สามสามหนึ่งศูนย์ ในวันนั้น นั่นคือเกม The Snake เจ้างูน้อยนะครับ เกมนี้ครับมีรูปแบบการเล่นที่โคตรง่ายเล่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองทำให้เกมนี้เป็นเกมมือถือที่ฮิตที่สุดแล้วในยุคนั้นนะครับ อันดับที่ แปด นะครับ เกม Duck Hunt นะครับ เป็นเกมยิงเป็ดในตำนานของเครื่อง Famicom นะครับ ซึ่งต้องคอยยิงนกเป็ดน้ำที่บินผ่านมาผ่านไปครับ ซึ่งความพิเศษอยู่ที่อุปกรณ์ที่แถมมากับตลับเกมด้วย นั่นก็คือปืนใช้จ่อไปที่จอทีวี สมัยนั้นเนี่ยนะฮะ ใครมีปืนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเพื่อนฝูงครับจะรักใคร่และมาเยี่ยมบ้านเราแทบทุกวันเลยทีเดียวครับ อันดับที่ เจ็ด ผมพาย้อนกลับไปในยุคประถมมัธยมนะครับ เพื่อนๆยังจำที่พวกเราแอบเล่นเกมยิงๆในเวลาอาจารย์ไม่สอนได้ไหมครับ นั่นแหละครับ Virtua Cop ภาค สอง โดยในเกม V-Cop สอง นะครับ เราจะได้รับบทเป็นตำรวจตามล่าโจรไปเรื่อยๆนะครับ นอกจากเราจะคอยยิงโจรอย่างเดียวแล้วนะครับ ยังต้องหลีกเลี่ยงตัวประกัน เพราะว่าถ้าหากยิงตัวประกันเนี่ยเราจะโดนตัดแต้ม และเวลาตัวประกันโผล่มานะครับมันจะชอบพูดเป็นประโยคเดียวกันเสมอเลยครับ อันดับที่ หก ครับเกมโปเกมอนบอลครับ ซึ่งเป็นรูปแบบการเล่นวอลเลย์บอลชายหาด ซึ่งมีตัวปิกาจูอยู่ซ้ายและขวานะครับ พูดแค่นี้เพื่อนๆคงร้องอ๋อกันแล้วครับ อันดับ ห้า ครับ ผมกำลังพูดถึงเกมซอมบี้ในตำนานนะครับ Biohazard สาม Last Escape หรืออีกชื่อหนึ่งคือ Resident Evil สาม ความเป็นตำนานของ Resident Evil สาม Nemesis นะครับ ต้องขอบอกเลยว่าอยู่ที่ซอมบี้ครับ เพราะซอมบี้ในภาคนี้นะครับมันชอบออกมาแบบไม่ทันให้คุณได้ตั้งตัวครับ และถ้าจะให้ได้อารมณ์ที่สุดนะครับ เราจะต้องเล่นแบบปิดไฟและเล่นคนเดียวครับ อันดับที่ สี่ ครับกับเกม Final Fantasy เกมภาษาในตำนานที่ออกมามากถึง สิบห้า ภาคเลยทีเดียว แต่ถ้าจะถามถึงที่สุดของเกม Final Fantasy นะจะเป็นภาคไหนไปไม่ได้เลยนอกจากภาค เจ็ด และภาค แปด นะครับ ซึ่ง สอง ภาคนี้นะครับหลายๆ คนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าภาคนี้เนี่ยมีเนื้อเรื่องที่ดีถึงขั้นเคยมีเด็กฆ่าตัวตายเพราะอินกับเนื้อเรื่อง Final Fantasy มาแล้วเลยทีเดียวครับ อันดับที่ สาม เกมทหารในตำนานครับ Contra แห่งเครื่อง Famicom นะครับความยากของเกมนี้นะครับเขาถูกโหวตให้เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยครับ จึงต้องออกสูตรแห่งมนุษยชาติออกมาครับ นั่นก็คือขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา บี เอ Select Start จำกันได้มาตั้งแต่เด็กนะครับ สูตร สามสิบ ตัว เพราะว่าหากใครไม่ใช้สูตรนี้แล้วเล่นเป็นปี คุณก็จะเล่นไม่ผ่านครับ มาถึงอันดับที่ สอง ถ้าในยุคนั้นนะครับ ไม่ว่าคุณจะเดินไปที่ร้านเกมที่ใด คุณจะต้องเห็นคนเล่นเกมนี้แน่นอนครับ Winning Eleven เกมฟุตบอลแห่งมวลมนุษยชาติอันดับหนึ่งครับ ไม่ว่าคุณจะเรียนประถมมัธยม ผมเชื่อว่าทุกคนเคยผ่านเกม Winning Eleven มาแล้วอย่างน้อย หนึ่ง ครั้งแน่นอนครับ มาถึงอันดับที่ หนึ่ง ของสุดยอดเกมฮิตในวัยเด็กนะครับผมจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากพ่อหนุ่มหนวดสวยคนนี้ครับมาริโอโดยภารกิจหลักของมาริโอนะครับตัวมาริโอนั้นจะได้รับหน้าที่ไปช่วยเจ้าหญิงในดินแดนต่างๆ ตั้งแต่ผมเป็นเด็กจนผมโตเจ้าหญิงถูกจับทุกภาค ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมเจ้าหญิงถึงเลินเล่อให้ตัวร้ายเนี่ยมาจับได้ทุกภาคไปจริงๆครับในปัจจุบันนะครับมาริโอเนี่ยก็ยังทำภาคต่อออกมาเรื่อยๆ เป็นเกมที่อมตะที่สุดในโลกใบนี้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ อันดับเกมฮิตในวัยเด็กนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยเล่นหรือขาดตกบกพร่องเกมไหนไป ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผม อย่าลืมกดไลค์ทางด้านซ้าย ซับตะไคร้ทางด้านขวา หรือชมคลิปเก่าๆของเราได้ตรงนี้เลย อย่าลืมนะครับ อยากให้เราจัดอันดับอะไรครับง่ายๆครับ แค่พิมพ์ แฮชแท็ก สิบ อันดับแล้วตามด้วยเรื่องราวที่อยากให้เราจัดอันดับครับ อันไหนดี อันไหนเด็ด เบลล์ลีสจัดให้ครับ วันนี้ สิบ อันดับขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม สิบ อันดับ
อย่าลืม
กดสับตะไคร้เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ <laughs>